เรื่อยๆรับรองได้เลยว่าเลข3เลข4คุณไม่ต้องพูดถึงนะคะ คุณจะดูสาวดูสวย ที่เขาไม่ได้ดูแลตัวเอง เขาจะหันกลับมาถามคุณเองเลยนะคะ ว่าเอ๊ะทำอะไรมาดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงยังสาวยังสวยยังฟิตกระชับยังดู
ไปนี้จะเปลี่ยนล้อ ชุดใหม่
firm อยู่เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับในอนาคตแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ ดีเจโอปอฝากไว้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็รายละเอียดต่างๆ กับตัวแทนจำหน่าย ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ให้ไว้ในรายการกันได้เลย หรือว่าสถานีวิทยุที่คุณกำลังรับฟังอยู่นี่แหละนะคะ จะได้รับข้อมูลดีๆ จากตัวแทนจำหน่ายของเรากันอย่างแน่นอน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณผู้หญิงกันอย่างดีจริงๆ แล้วก็มั่นใจได้ 100% เพราะว่าส่วนผสมส่วนประกอบเนี่ยนะคะ ก็ผลิตมาจากสมุนไพรแท้ 100% เช่นเดียวกัน ซึ่งจะให้คุณประโยชน์ไม่ฟิตไม่กระชับ การปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณแห้งกร้าน อยากกร้านนะคะ อยากจะมีผิวขาวสวยเปล่งประกาย นึกถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคาร่าพลัสกันได้เลย
ทำยาก
เพราะว่าสูตรใหม่ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะคะ สวยเนียนใสยิ่งขึ้นนะคุณผู้ฟังจากส่วนผสมที่เพิ่มขึ้น นั่นก็คือในส่วนของ L-กลูตาไทโอนนั่นเองแหมกำลัง นะคะ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเป็นสาร antioxidant นะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของความขาวใสด้วย สารสกัดจากใบบัวบกค่ะนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากมะขามป้อมนั่นเองนี่คือส่วนผสมใหม่ที่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคาร่าพลัสค่ะนะคะกล่องสีชมพู
ไลโปอิกและคอลลาเจนจากปลาทะเลซันคาร่าพลัสปลอดภัยหายห่วงไม่มีผลข้างเคียงพี่อ้อยพี่ฉอด confirm ทุกคนค่ะ
โอ้โห งั้นทีเนี้ยหนูก็กลับมาสวยใสมัดใจชายได้เหมือนเดิมแล้ว ขอบคุณค่ะพี่อ้อยพี่ฉอยนะคะ
ซันคาร่าพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อคุณผู้หญิง ช่วยให้ผิวสวยหน้าใสภายในกระชับ ดับกลิ่นของแท้ ต้องกล่องสีชมพู บรรจุแคปซูล 30 เม็ดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อได้ที่ ติดต่อโม
ใจของฉันว่าเธอเป็น ใคร เป็นไปได้ไหม ให้ฉันเรียกเธอว่าแฟนให้ฉันได้เดินควงแขนแทนตำแหน่งคนรู้ใจ
ติดกาวเพื่อให้มันเรียบร้อย
แต่น้อยกว่าแฟนมานานเกินไป เพราะเธอน่ารักจะตาย เป็นไปได้ไหม ให้ฉันเรียกเธอว่าแฟน ให้ฉันได้เดินควงแขนแทนตำแหน่งคนรู้ใจ เป็นมากกว่าเพื่อนแต่น้อยกว่าแฟนมานานเกินไป ภาพเธอน่ารักจะตายปล่อยไว้ไม่ได้ซะแล้ว
เพื่อนทุกวัยหัวใจลูกทุ่งโดยสันคาร่าพลัสภายในกระชับระงับกลิ่นผิวพรรณสดใสมัดใจคู่รัก